โอเคครับก็สวัสดีครับ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 6 แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลุย quest ในเรื่องกันต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดออนไลน์เนาะมันก็เลยแบบเห็นผู้เล่นคนอื่นมายืนกัน เดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อ มิสเตอร์ เทคเตอร์ล่ะเทคเตอร์ โอเคเรานี่ไปกับโซโล่วะหัวเขียวเหมือนกับเราได้ <laughs> เลสสินะ โซโล่ได้ยินว่า คู่สองคนนะ แต่ละคู่ฉันคือนายเหรออ๋อไม่พอใจเหรอไม่ใช่ที่สำคัญคือกว่านั้นฉันเกี่ยวกับภารกิจสิ มีรายงานเข้ามาว่ามีคนขับ ไล่เวนอมที่ปรากฏตัวขึ้นที่ปารีส น่าจะเป็นคนที่มาจากโลกจำเหมือนกับพวกเธอ เรื่องสนุกขึ้นมาแล้วสินะ ตรงนี้ก็อยากให้พวกเธอตาม คนนั้นนะแล้วลอง ไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อม ให้มาเป็นพวกเราเข้าใจแล้วแต่ว่าสุดท้าย นี้ขอถามอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาปฏิเสธที่จะเป็นพวกเราจะทำยังไง ในกรณีนั้นจะปล่อยให้พวกเธอตัดสินกันเอาเอง รับทราบไปกันเถอะมิก มันไม่ยอมคุยกันแล้วเราก็ต้องใช้กำลัง นะ สัมผัสได้ถึงอะไรแปลกๆมีใครแอบตามมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ตรวจดูไหมล่ะ เฮ้ยออกมานะ เล่นปล่อยบรรยากาศอยู่เลือดอย่างนั้นถึงไม่อยากรู้สึกก็รู้สึกนะ เอ้ยก่อนอื่นสอบ ผ่านนะสอบผ่านเหรอคิดว่าตัวเองเป็นอะไรนะ อย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นสิเดี๋ยวก็ คลั่งซะหรอก นะถ้าเป็นพวกเธอแล้วก็น่าสนุกกว่า สู้กับพวกเจ้านั่นอีกนะ แล้วพวกนั้นเหรอหรือว่าแกมันคน อะไร ล้มเวนอม เรียกว่าเวนอมเหรอ แต่ไม่สนหรอกนะ แล้วใครจะไปสู้ แล้วใครจะเป็นคู่ต่อสู้ ให้ก่อนล่ะอ๋อ เข้าใจผิดไม่ได้คิดจะสู้ด้วย โทษทีนะทนไม่ไหวนะ ทั้งเธอกับคนข้างๆนะน่าอร่อยทั้งคู่เลย ที่ คุยกันไม่รู้เรื่องเลขาธิการบอกว่าให้มาเกลี้ยกล่อมแต่ว่า ข้อหนึ่งตัดได้ความก่อนเถอะเอาล่ะ มาเลย หวดหน้ายู่หมดอะ แค่ไหนกันเชียววะ อะไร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  ชาร์จพลังอ่อน กัน ไป อย่าหลังให้ศัตรูจำไว้ไอ้น้อง ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยมึงเนี่ย ดีได้เฮา นี่ชาร์จหลอกแล้วก็ยิงหัว ไปโซโลเฮ้ยกัน ไม่โดนหรอกน้อง อะไรทำท่าอะไร เข้ามาดิ แม่งไม่โดน แตก เรียบร้อยตายไปซะ อ่อนชั่วพริบตา จบแล้วอ่อนยังวะ ที่นี้เองอ่ะ กด X ในช่วงคู่ต่อสู้ เรียกเพื่อนมาช่วยตะเกียที่มันสอนนะเป็นไงล่ะ เท่านี้ก็ค่อยสงบจิตสงบใจได้สักนิดไหม น่าเบื่อจัง ฮะ คิดว่าถ้าสู้กับเธอน่าจะสนุกกับการต่อสู้แบบ เจ็บแสบได้มากกว่านี้ ทำไมไม่เข้าใจไม่เข้ามาฆ่าเลยล่ะ นั่นมันคำพูดของฉันต่างหาก เมื่อกี้ลงมือแบบขอไป ที่อะไรขอไปที่ใช่ไหม รู้ด้วยเหรอ ว่าคนข้างๆนะยังไม่ สุกงอมนะสิคิดว่าเขาคิดตอนนี้จะเร็วเกินไปว่าแต่เขาจะไกลเกลี่ยเกลี้ยกล่อมอย่างให้กับฉันเป็นพวกงั้นเหรอ ตั้งใจอย่างนั้นแหละแต่แกไม่สนใจใช่ไหมล่ะ ถ้ารับประกัน เสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยก็ได้ เจ้าตัวประหลาดนี่ฉันจะ มีแผน ทำการห่วง อะไรแปลกๆฉันจะฟังมันเอง ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันจะอยู่เฉยๆอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ อ่านผิดอ่านถูกขอโทษนะครับบางทีผมก็เบลอ ก็อ่านเท่าที่เข้าใจแหละ <coughs> ภารกิจต่อไปต่อเนื่องเลย มันเป็น mission เนาะยังไงมันก็ต้องทำให้หมด นักเรียนผู้เงียบงึม เงียบงึมหรือเงียบงัน ภารกิจของเธอในครั้งนี้คือการสำรวจที่เม็กซิโกได้รับข้อมูลพบเห็นนักรบที่ปล่อยพลังจากสีดำ รับทราบ ทางนั้นฝากด้วยนะ ไอ้เฮียแม่งไม่พูดเฮียอะไรเลย ง่ายๆเลยกาลาเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว เฮ้ยโจโจ้เหรอ โจทาโร่ว่าจะดิ้นรนยังไงก็ไม่มีวี่แววที่จะชนะแล้ว ตั้งแต่ และ บันดาลโทสะและถูกควบคุมโดยพลังคอสมิคคิว อาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแกได้ถูกปิดผนึกไปแล้ว อ๋อมันคือโจทย์กันเนาะเราผมไม่เคยดูโจโจ้ไงไม่รู้ มีตัวก่อกวนเข้ามาแล้วเหรอ ผู้นั้นผู้ชายคนนั้นอ๋อ หนีไปคนหนึ่งไอตัวเหลืองหนีไป ชัวร์นั่นหนีไปแล้วสิ หนีของมึงไอ้ที่เดินชิวหนี วันนี้ ตัวหนีไปแล้วก็คงต้อง ล้มเลิกความตั้งใจสินะ ไปกันเถอะมิก ได้เล่นกาล่าวะกาล่า มีอย่างวะตัวละครยังไม่มีมั้งต้องปลดล็อกก่อน มาดิโจโจ้ร่างมืดอะ อะไรกูกันกูรู้อยู่ ปล่อยบน ชาร์จพลังเหรอทำให้เข้าเราก็ชาร์จ อะไร ไอ้เหี้ย แม่งเอาสแตนพุ่งมาตอนไหนวะเนี่ยโดนเฉย เอาสแตนพุ่งมาตอนไหนไอ้เปรต ยิงไม่โดน อุ้ยโคตรแรงหน้าเนี้ยแรงจริง แรงจริงบอกเลยว่าแรงจริง กาละบวกมั่ง วิชานิจาทรายลงศพทรายเหรอ จับ เนี่ยมันเปลี่ยนโหมดอีกแล้ววะหนีก่อน เข้ามาดิ กูก็กันแค่นั้นว่าไม่ถึงอดไปนะ
どこを見ている
นี่แดกไปซะ ลงศพทรายอ่ะรู้จักว่า อะไรกูวิ่งออก มันคนละเกตไอ้หนุ่ม นี่ไง ไม่โดน ท่านี้ก็ได้ ท่านี้ก็ได้ยิง กูว่าจะเล่นเอาท่าไม่ตายหน่อยไม่ทันละจับฟาด ว่าจะเอาท่าไม่ตายดูท่าไม่ตายกาละหน่อยไม่ทันละ ไปเกิดใหม่ซะไอ้หนุ่ม mission สามารถได้รับการ ที่เคาน์เตอร์อะไรวะ จัดการเลยเก็บ cosmic cube ไป ต้องให้บอก ทำหน้างงโจโจ้แต่แม่งเท่นะเป็นตัวละครที่เท่นะการ์ตูนยุค80 นี่มันที่ไหนน่ะ รายละเอียดไว้ทีหลัง ถ้าเหล่าเวนอมปรากฏตัวขึ้นอีกจะยุ่งยากมาก ไม่มีคำว่ามากแต่กูเติมไม่เฉย ยินดีต้อนรับสู่ อารัมบัสตากองทัพ เจ น่าเชื่อเลยที่ฮีโร่ที่ ออกมาจากการ์ตูน ไม่กับตอนนั้นคุณอ่าน เธอก็เป็นฮีโร่แนวหน้าเหมือนกันนะแน่นอนทั้ง พละกำลังและพลัง อะไรนะ นี่ ข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอกลับมาเกิดที่โลกนี้ข้อมูลพวกเรา รู้มีน้อยเหลือเกินแต่ว่าเราได้ ข้อ ว่ามีใครบางคนซ่อนอยู่ หลังเวนอม ตระกูล โลตัสอยู่ แต่ลุงนั่นประสาทไม่ได้จริงๆขอบคุณด้วยนะจากนี้ไปก็ฝากตัวด้วย เฮียมึงแปลกูอ่านกูยังงงเลยไอ้เฮียมันความหมาย แต่มันก็มีซับไทยให้อ่านมันก็ยังเข้าใจหน่อยมันได้อินกับเนื้อเรื่องนิดนึง เด็กเกเรผู้ชอบการต่อสู้ กูว่าไอ้นี่แน่เลยแต่ กิลัวชัวร์เลย ใช่ป่าวะ เด็กเกเรอ่ะเด็กน้อย ไปพิโกโร่ป่ะ เลขาธิการโกเวอร์ เป็นเวนอมไอ้ตรงนี้กดไปเลยแล้วกันเฮียไม่ต้องไปอ่านอะไรหรอก มันก็มอบหมายภารกิจปกติอ๋อไม่ใช่ว่ะ อุลาเมซิ ในตอนนี้แกพูดพลังควบคุมเท่านั้นเอง ไม่มีค่าเพียงพอแม้แต่จะฆ่า เดินหนี จุดๆตัวสะกด เอ๊นายเป็นอะไรเปล่า ไม่พูด โอ้ ถ้าอยากรู้รายละเอียดคงต้องทำให้ตาสว่างเท่านั้นสินะ อย่าเลยสุดท้ายก็ ต่อยด้วยกำปั้นเพื่อเรียกสติ เริ่ม อะไรเอาคืนดิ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  เริ่มรู้แล้วนะท่าบิงกลับอะ หลักสูตรเดียวกับดราก้อนบอล อุ้ยเหี้ยแม่งโดนต่อย โคตรแรงท่านี้แรงจริงบอกเลยว่าแรงจริง เป็นท่าเลเวลสูงที่ได้มา บิงออก ดูดิแรงไม่แรงอ่ะแรงแรงเผลอๆแรงกว่าท่าไม่ตายด้วย นี่ไวพิโกโลออกลงอ่ะ กันลุยกันลุยกัน ไม่โดนหรอแม่งกันได้ เปลี่ยนโหมดปะ นัวละ เฮ้ยกันทันไหม ไม่ทันเนี่ยโคตรแรง เจอนี่ฟ้า ฟัง วิ่งเกือบตายเก้ พิกโกโลเปลี่ยนโหมด มันก็รออยู่ อุ้ยเหี้ยตาย เฮ้ย ปล่อยโคตรแรงเหี้ยเวลาเปลี่ยนโหมดปุ๊บอะ โดนจนได้กู เล่นเยอะไปหน่อยไง AI มันเริ่มเถื่อนแล้วมันไม่หมูแล้ว จริงจังละ เดี๋ยวมันติด กัน โดนไปดิ กูเล่นแต่ท่านี้ท่าเดียวก็เจ็บเลยไอ้เหี้ย บิงเตะแล้วก็ตามด้วยท่านี้ ท่าแรงจริงท่านี้ ท่าไม่รู้ว่าเป็นท่าของตัวละครอะไร แต่รู้ว่าแรง กดสตาร์ทเลย cutscene ไม่ต้องดูอะไรเยอะ เข้าไปดู ยูสุเกะงั้นเหรอ ฉันถูกคิ้วงั้นเหรอควบคุมงั้นเหรอ แล้วควบคุม พอจะจำได้บาง คลุมเครือ อันนี้ทำให้เจ้า โทกุโระมันผิดหวังก็ช่วยไม่ได้ ฉันมาเพื่อตัดสินใจรู้ว่าแพ้ชนะกับหมอนั่น อ๋อเกี่ยวกับ ผู้ชายที่ไล่ตามอยู่นะเจฟอสก็จะตรวจสอบด้วย เข้าใจแล้วจะบอกว่าให้ร่วมมือกับเจใช่ไหม ฉันติดนี่แล้ว ถ้าเป็น ผู้ฝึกให้คราวนี้ก็ไม่ยอมออมมือละ พูดแล้วพิโกโลฉันก็เอาจริงนะ เนี่ย T point อันนี้เอาไปซื้ออะไรได้แน่เลย point ที่มันให้มาหลังจากการเล่นเสร็จ อันนี้ mission ปกติ อันนี้ mission level 1อันนี้ก็จะเป็น mission มันจะมีระดับ tier rank ของมันอยู่ อันนี้ก็เป็น mission quest หลัก เราไป shop นิดนึง อันนี้ร้านค้า เนี่ยเพิ่มความแข็งแกร่ง ได้รับ effect point เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเจ ไม่เห็นมีอะไรให้ซื้อเลย มันก็มีอยู่นะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดู ปรับแต่งการต่อสู้ ตั้งค่าท่าต่อ ท่านี้มันแรงแล้ว ท่านี้ก็เอาไปยิงระยะไกล ยิงหลอกได้ อันนี้เปลี่ยน ต่อยไปที่ปลายคางกระเด็น นี่กงจักร ยางยืด นี่เคาน์เตอร์เหรอ เอาดาบปีศาจใส่เข้าไป โคตรโหด ถ่ายเอฟเฟกต์อย่างโหด อย่างโหดครับ ท่าระเบิดพลังมีท่าใหม่ไหม เทเบิลจัมไม่เอา อันนี้คืออะไร บอลกิงกิ ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะ ไม่ใช่เปลี่ยนโหมด มันต้องเปลี่ยนโหมดก่อนมันถึงจะใช้ได้ โอเค ท่าก็ไม่ได้มีอะไรมากของคน มันบวกอะไรบ้างวะเนี่ย บวกโจมตี มันเป็นเหมือนคล้ายๆ perk ปะ ฟรีเซอร์ ปิกโกโล ซันจิ อันนี้น่าจะเป็น point เพิ่มเลเวลตัวละครหรือเปล่าวะ เพชิโร่ นี่เราเลือกทีม โอเค ไม่มีอะไรละใส่ perk นิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปมันข้อมูลมันก็เริ่มมีรายละเอียด ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนิดนึง มี mission กันต่อ อันสุดท้าย ไปอาซาโบะวะ เราทดสอบของเวนอมของที่แข็งแกร่งในยุโรป จากข้อมูลบอกว่าในพื้นที่นั้นมังกรคำราม สร้างความ หวาดกลัวให้กับผู้คน มังกรคำรามงั้นเหรอ สองคนก็รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นสิ ไปกันเลยมิกไปตรวจสอบกัน ข้อมูลปรากฏตัวบริเวณนี้สินะ นั่นมัน ไอ้อันนี้การ์ตูนเรื่องใหม่ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ว่าเจ้านั่นมันเป็นใครแต่พวกเราจะหยุดมันนะเอาล่ะมิกลุย หากกด กดดู ฟันก่อนฟันก่อน ฟันก่อนได้เปรียบฟันก่อนได้เปรียบ หลบเว้ยหลบเว้ย ฟันเว้ยไม่ถึงเว้ย ระวังนะ โดน ไปไป ฟันข้างนอกน่าจะโดน นี่ไง ลมหายใจมังกรไอ้สัตว์โดนไปดิ เดินเตะ ตบอย่างไวว่อง ตอนนี้เรามิกไปจัดการดูดก้อนมิกคิว ก็สตาร์ทไปเลย คลิปมันจะยาว ไดอ่ะชื่อไดเหรอตัวละครตอนนี้กำลังต่อสู้กับเวนอมที่โจมตีโลกของเราเกิดพลัดพรากหลงกับทุกคน พอรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่นี่แหละจำเรื่องอะไรไม่ได้เลย หมายความว่ามีความทรงจำระหว่างที่ถูกคิ้วสีดำควบคุมงั้นเหรอ เพราะพวกที่หลงเหลืออยู่ที่โลกของฉันน่ะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ ทั้งนี้เป็นห่วงพรรคพวกแต่ก็ไม่สามารถพบแถมยังโดนควบคุมอีก ต้องเก่งขึ้นให้ได้ ก็เก่งขึ้นสิแล้วค่อยไปตามหาพรรคพวกกัน พวกเรา เจฟอร์ส ก็รับสู่เหตุการณ์และก็คู่ต่อสู้จะถือดาบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ฉันรู้สู้ไปพร้อมกันกับเจฟอร์ส โอเครับสมาชิกเพิ่ม
はじめまして。
ยินดีต้อนรับสู่ฉันชื่อ
僕は八神ライ。
ยามามิไล
今日から
ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะเข้าร่วมปฏิบัติการกับทุกคน
君たちと共にこのベースキャンプで活動することになった。
ที่ฐานทัพนี้
と言っても、
แต่ถึงอย่างนั้น
君たちとは違って
ฉันไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่ง
強靭な肉体も
หรือพลังมหาศาลแบบทุกคน
凄まじいパワーも備えてはいない。
แต่ฉันมี ลูกกระจอก นี่มันปู่นี่หว่าหน้าเหมือนปู่เลยเด้เฮีย
僕はただの人間さ。
<laughs> หน้าเหมือนปู่มุนีเลยเฮีย ดูดิ เฮีย สำเนาถูกต้องเลยอะ เนี่ยมึงเอาก็เอาหน้ามันจะใกล้เลยเดี๋ยวก็หวดหน้าให้หรอก เดธโน้ตนะตัวนี้ นี่อะไรดูเหมือนเจ้านี่จะมองเห็นฉันนะ
リュウク、本当か？
ลุกจริงเหรอ ใช่ทั้งที่ไม่ได้สัมผัส ทั้งหมดนะแต่กลับมองเห็นยมทูต
僕はそろそろ行くよ。
ฉันต้องไปแล้วล่ะ
それじゃあまた。
งั้นเจอกันนะ <laughs> เฮียหน้าจะยังไงเหรออะไรเอาไว้จะดีกว่า
いいさ、
ไม่เป็นไรตอนนี้ยัง
今はまだ。
อ๋อมันน้อยคนที่จะเห็นในตัวลูกกระจอก มันน้อยคนที่จะเห็นมุนี มุนีมีปีก <laughs> มุนียังชอบ โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อ EP หน้าครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย